อ่ะเอาใหม่พี่ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วนี่หลักฐานหลักฐานแน่
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึงอันนี้เป็น CBR
CBR 150ครับ ใส่ fairing 500
500R ไฟตาแดงครับ
ตาแดง
นี่ใส่ล้อใส่ท่อเลยครับ
ท่อ SC
SC ตัวนี้นะครับ
Moto GP
อ่ะ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย นี่นะผมของแต่งเพียบ โอ้โห ดูการสะบัด อะไรมั่งเนี่ย สีขาวแดง ขาวแดงดำนี่ครับผม จี๊ด โอเค ยังไม่ถึง3 นาทีครับตอนนี้คลิปยังอยู่ที่1 นาทีอยู่ว่าถ่ายเรื่อยๆกว่าเราอ่ะ อันนี้ก็เป็นสี
อันนี้ฝาแฝดครับ
อันนี้สีไตนะครับ เป็น CB 650F
ฝาแฝดกัน
ท่อ
ท่อ
AR
AR
จากสักหนึ่งซิงเกิล
แกงสาวๆแกงสาว
โอเคครับ นี่
จุกออกแล้วด้วย
นี่
รูเบลเลอร์ เดี๋ยวจะจุก
อันนี้ MT 09อ่ะโอเคครับผมก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เช่นเคยครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า